ตีกันให้ดีๆหน่อยนะครับ เอาตีให้ถึง10ลูกดูซิสัก10ลูกได้ไหม10ลูก
ไม่น่ารอด
1 2 3อะไรเจ๊ไปตีกับหลังคาทำไมหลังคามันไม่ใช่คนตีกับเรานะคะ โอ้ตีมาทางนี้ไม่ใช่ตีขึ้นหลังคา
อ้าว
ไม่ลูกค้างหลังคาไปหลายลูกแล้ว
ไม่น่ารอดงานนี้
อ่ะโอเค เออ เออ เอ้ย
ต้นไม้
ระวังด้วยนะระวังด้วย 1ให้มันถึงสัก10ครั้งดูสิ
ไม่น่ารอด
1 2อะไรเงี้ยได้แค่1กับ2 1กับ2แค่นี้เหรอ1 2 3 4 5ได้ครึ่งทางแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่ง one two three four five ได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ
ไฟเหมือนเดิม
one two three four เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ฝนเริ่มตกมาแล้ว ไม่ร้อนแล้ว โอ้ยระวังระวังระวังฝนตกแล้วเดี๋ยวเปียกนะเปียก ระวังไว้ลูก อ้าวเข้ามาเข้ามาเข้ามา ฝนตกหนักแล้ว one two เราว่าไปนั่งเล่นอย่างอื่นดีกว่าไหมเนี่ย one two three four five six seven eight nine เฮ้ย อะไรเนี่ยมาจากไหนเมื่อกี้ โผล่มาได้ไง เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เมื่อกี้อยู่ๆมันก็กระเด้งขึ้นมา2 3 4 5 6 7 8โอเค ดีขึ้นมานิดนึงแล้ว1 2 3 4 5 6 7ต้องตีพยายามตีให้ตรงๆแล้วอย่าแรงเกิน ถ้าแรงรับไม่ได้รับไม่ทัน หนึ่งสอง จะยากหน่อยนะครับ หนึ่งสอง ได้แต่หนึ่งกับสองแค่นี้ นี่คือเกณฑ์เล่นหนึ่งสองนะครับ ได้แค่หนึ่งกับสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ระวังกระจกด้วยนะ สองสามสี่ one two ระวังนะฝนตกแล้ว one two บอกแล้วนี่คือเกมหนึ่งสอง one two three four five ไปนอนดีกว่าไป สองและสาม สามสี่ เข้าบ้านนอนดีกว่าลูก
ไม่นอน
two three four one two ไม่ต้องนับเลยดีกว่ามันได้แค่ one กับ two แค่นี้แหละ
ไม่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 
one two three ระวังลูก one two three เหรอแค่นี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ one two one two three one two one two three
สามสี่ห้าหกเจ็ด
7 3เอง
one อุ้ยระวังกระจกแตกเดี๋ยว ฝนตกแล้ว ไปเข้าบ้านนอน
ไม่นอน ยังไม่ทำเลย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ 11 12โอเค
ถ้าถึง20นะ20นะ20
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดระวังลูก ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะ ตอนที่เรากำลังเล่นอยู่ฝนก็กำลังตกหนักอยู่ด้วย เล่นกลางสายฝนเลยนะครับโอ้โหฝนตกหนักเลย
ผมไม่มีใจให้เลย
เออ ระวังเนาะ โอเคซ้อมให้เยอะๆหน่อย3 4 5 6 7 8ระวัง น้องแมวมาเชียร์ด้วยนะคะ ขอ10 ครั้งอีก10 ครั้งอีกหนึ่งครั้งสุดท้าย1 2ทำให้ได้อีกหนึ่งครั้งเลยสิ
แล้ว
one
โอ้ย
1 2 3ระวังด้วยนะลูกระวังขาไปชนกับเก้าอี้นะเดี๋ยวเจ็บขานะ1 2จบข่าวทุกคน1 2
ไม่ แล้วไม่ยาก1 2
3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1อยู่แค่นั้นเลย
ได้แค่หนึ่งครั้ง
จบแน่นอนแบบนี้1 2 3อุ้ยระวังลูก โอเคป้าไปนอนก่อนนะลูกนะ
ไม่เรียนเราจะได้แน่นอน
2 3 4โอเค
ยัง
ง่วงนอนแล้วไปนอนดีกว่า
อย่าเพิ่ง
2
ยัง
พอแล้วค่ะฝนตกอย่างนี้นอนดีกว่า น้องแมวจะเล่นด้วย
ไม่นะ
ดูสินี่พี่เบิ้ม
โอ๊ย
พี่เบิ้มบอกว่า มานั่งดีกว่ามาพี่เบิ้มบอกว่านั่งดีกว่าเล่นแบบนี้นั่งดีกว่า3 4 5 6ใช่ไหมสารวันเตี้ยลงไปเรื่อยๆเหรอ1ไปน้องแมวบอกว่าไม่เชียร์แล้ว แม่บอกว่าอะไรก็ไม่รู้
การซื้อจ้ะ
เบิ้มบอกว่านอนดีกว่าตัวเล็กมาแล้วเจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กมาดูด้วย โอเคทุกคนไปพักกันเถอะ
ยัง อีก200 รอบ
เออ โอเค โอ้ เอ้ย เออใช้ได้ ฝึกกันไปก่อนนะเดี๋ยวจะมาใหม่ อ่า
3 4 5
อ่า เออฝึกกันให้ดีๆ
ใช่ไหมน้องกัน
เดี๋ยวจะมาดูใหม่อีกรอบโอเค
เราตามคนเดิม
อืม ระวังด้วยนะระวังกระจกด้วย โอเคค่ะ